ว่าจะเห็นหน้าพี่จุ้ยมาแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยนะคะ สำหรับตอนนี้ ไปสวัสดีพี่จุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
กำลังจะแนะนำชื่อจริง
<laughs> จรณเวทศักดิ์ศรีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะช่วงปิดตลาดครับผมสี่โมงเย็นครับ
โอ้ยจัดรายการแทนเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้โห ครบเครื่องจริงๆนะพี่จุ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไหนๆแล้วอ่ะดูตลาดเลยแล้วกัน
โอเคนะครับก็ช่วงบ่ายๆนะฮะตลาดเนี่ยมีลักษณะของการดีดกลับขึ้นมานะครับผมเอ่อเดี๋ยวไปดู เอส ห้าสิบ แซด สองหนึ่ง กันนะครับ ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด จุดนะฮะก็ rebound ขึ้นมาเนี่ยมาคลอเคลียร์นะแถวแถวบริเวณ trailing stop ขา short ของเรานะที่ เก้าแปดหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะที่ต้องลุ้นกันถึงช่วงท้ายตลาดเลยเพราะถ้าสมมุติว่า ปิดเหนือ เก้าแปดหนึ่ง ได้นะฮะเราจะแนะนำปิด short นะเมื่อวานนี้ก็โอ้โหค่อนข้างใกล้เคียงเหมือนกันนะปิดไปที่แถวๆเกือบเกือบเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จุด นะครับผมก็ต้อง ติดตามดูกันต่อไปครับผม
โอ้แล้วอย่างนี้ภาพเซตตอนนี้ล่ะคะบวกมานิดหน่อยมีผลอะไรไหมอ่ะ
คือสำหรับภาพเซตเนี่ยต้องบอกว่าเขาดูดีขึ้นจากเมื่อวานนี้นะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยจุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยให้ให้ดูที่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด จุดแล้วก็สามารถที่จะ ปิดเหนือ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด จุดได้ก็คือปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก จุดนะเพราะฉะนั้นภาพของเซตในระยะสั้นๆตรงนี้ต้องบอกว่า ดูดีขึ้น นะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าอาจจะยังดีดีไม่สุดนะฮะเพราะว่า ปัจจัยลบเนี่ยก็ยังมีนะโดยเฉพาะราคาน้ำมันในตลาดโลกนะก็ถือว่าทำให้หุ้นน้ำมันบ้านเราเนี่ยนะถ่วงดัชนีไว้ โอ้สัปดาห์สองสัปดาห์เต็มๆนะครับที่ยังไม่ฟื้นนะสำหรับหุ้นกลุ่มน้ำมันแต่ว่า กลุ่มที่ ดูดีขึ้นเนี่ยนะฮะดูแล้วแบบ fresh fresh หน่อย นะฮะ หลาย โอ้น่าจะเป็นหลายเดือนแล้วที่ไม่ค่อยได้พูดถึงหุ้นกลุ่มนี้ก็คือกลุ่ม Finance นะก็เริ่มที่จะมาช่วยนะฮะพยุงตลาดรอบนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่ครับ
ค่ะ โอ้นี่พี่น้องทุนบอกว่าผมเปิดลองรอวันจันทร์เลยดีกว่าครับยอมยอมยอม <laughs> โอเคอ่ะพี่จุ้ยค่ะแล้วอย่างนี้ไปดูทองคำก่อนละกันเผื่อพี่ๆหลายท่านรออยู่
ก็สำหรับทองคำเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ใน time frame daily เนี่ยโหก็ ราคาตรงนี้ต้องบอกว่าก้ำกึ่งเหมือนเหมือน เซ็ต ห้าสิบ เลยก้ำกึ่งเพราะว่าขา short เนี่ย stop ของเราอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เหรียญครับผม
ค่ะ
ครับก็ต้องต้องรอดูนะฮะว่า สุดท้ายแล้วค่ำคืนนี้เนี่ยจะปิดเหนือกว่าหรือจะปิดต่ำกว่าเพราะว่าไฮไลท์สำคัญทุ่มครึ่งเนี่ยมีตัวเลข non-farm นะฮะการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐซึ่ง คาดว่าน่าจะออกมาดีแล้วน่าจะส่งผลลบกับราคาทองคำครับผม
โอ้โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่จุยช่วยอัปเดตตัว Single Stock Future ให้หน่อยค่ะว่ามีตัวไหนเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงไหมคะ
สำหรับ Single Stock Future นะฮะ ก็ ตัวเดิมๆก็ยังคงอยู่ตัวใหม่ๆวันนี้ก็มีเข้ามาเหมือนกันนะขอเริ่มต้นด้วย ดับเบิลยู เอช เอ ก่อนละกันนะครับวันนี้เนี่ยบวกเล็กๆมาอยู่ที่สามบาทสี่สิบนะครับ ขา long stop loss สามบาทสามสิบสี่ถ้าวันนี้ปิดปิดบวกได้ stop จะยกมาอยู่ที่สามบาทสามสิบหกนะครับ ตัวถัดมาเป็น Unique นะครับล่าสุดอยู่ที่หกบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับขา long เนี่ย stop loss ให้ดูที่หกบาทสี่สิบห้า ถัดมาเป็น วี จี ไอ นะฮะช่วงบ่ายๆก็ฟื้นขึ้นมาได้ นะครับ ขา long ยังอยู่นะฮะสำหรับ วี จี ไอ stop loss หกบาทสามสิบ ถัดจาก วี จี ไอ เป็น เค ที บี นะ เค ที บี ก็บวกเล็กๆนะจากเมื่อวันนี้ล่าสุด สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ ขา long stop สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ถัดมาเป็นสผตัวนี้เราอยู่ขา short นะครับ ล่าสุดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาท stop loss นะฮะกดลงมาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับสำหรับตัวสผ ถัดมาเป็น Advance นะฮะช่วงท้ายๆก็ บวกกลับขึ้นมาได้นะล่าสุดหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทอยู่ฝั่ง long ครับ stop loss ของเขาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท
อืม
และตัวที่เพิ่มมาวันนี้เนี่ย
อืม
แนะนำสวัสด์ครับผม นะฮะสวัสด์ก็อยู่กลุ่มไฟแนนซ์นะฮะล่าสุดหกสิบสี่บาทห้าสิบนะฮะเมื่อวานนี้ volume เข้ามาใช้ได้นะ คือถ้าเราดูภาพจากประมาณสักเอ่อเกือบเกือบสิบวันทำการล่าสุดจะสังเกตเห็นว่าเอ่อวันไหนถ้าปิดบวก volume จะเพิ่มสูงขึ้น วันไหนปิดลบ volume จะเบาๆนะซึ่งนั่นเป็น character นะของ เอ่อจังหวะหุ้นนะที่กำลังจะเปลี่ยนเปลี่ยนแนวโน้มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของสวัสด์เนี่ยเราจึงแนะนำเปิด long นะครับแล้วก็ดู stop loss ที่หกสิบสองบาทห้าสิบครับผม
ค่ะ
โอเคครบแล้วครับ
นะคะได้เลยเมื่อกี้พี่จุยมีแตะถึงราคาน้ำมันไปนิดนึงช่วยดูแนวโน้มให้หน่อยสิคะ
สำหรับราคาน้ำมันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอ่อหลังจากการประชุม โอเปก Plus นะครับผม ราคาน้ำมันก็เอ่อไหลร่วงลงต่อนะฮะจากเอ่อกำลังการผลิตเพิ่มเป็น
อืม
สี่แสน บาร์เรลเพิ่มกำลังการผลิต สี่แสน บาร์เรลต่อวันแล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาจะผลิตน้ำมันเพิ่ม ขึ้นนะฮะเป็นในระดับ เอ่อมากกว่า สิบ ล้านบาร์เรลต่อวันนะซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยกดดันนะสำหรับราคาน้ำมันอยู่กันแล้วพอมาดู ประกอบในภาพทางเทคนิคเนี่ยก็ต้องบอกว่าการหลุด จุดเริ่มต้นเนี่ยที่ที่ดูแล้วไม่ค่อยสวยเนี่ยตั้งแต่หลุดแถวแถวบริเวณ แปดสิบสองเหรียญห้าสิบแปดเซนต์ นะฮะพอหลุดเสร็จปุ๊บเนี่ยสังเกตเห็นว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็
ค่ะ
มีความพยายามที่จะ rebound นะฮะแต่ไปได้สุดๆเพียงแถวๆแปดสิบสี่เหรียญแปดสิบห้าและหลังจากนั้นก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวราคาน้ำมันดิบเนี่ยเรามองว่าเป็นเราเห็นชุดกลับตัวแล้วนะฮะจากที่ขึ้นมา สองเกือบเกือบสามเดือนนะฮะณตอนนี้เรามองว่ามีโอกาสที่จะลงต่อได้สำหรับราคาน้ำมันครับ
ละครบถ้วนนะคะ ทีนี้จะเปิดโอกาสให้พี่ๆถามคำถามเข้ามานะคะ มีถามมาตัวแรกเลยเดลต้าพี่จุ้ย
ก็สำหรับเดลต้าเนี่ยผมมองว่ารอบนี้ก็ เอ่อ เริ่มที่จะได้ลุ้นนะแต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้เนี่ยนะฮะ ต้องต้องรอให้เขากลับไปยืนเหนือ สี่ร้อยหกสิบสี่ บาทให้ได้ก่อนนะฮะแล้วก็เอ่อค่อย follow ตามนะตอนนี้ก็ ดูดูไปก่อนครับเฝ้าจับตาครับ
ได้ค่ะ นี่ต่อไปมีถามตัว เอส เอ เอ เอ็ม มาค่ะ
เอส เอเอเอ็ม
เอเอเอ็ม
อืมชุดชุด rebound ขึ้นมาเนี่ยชุดที่บวกเพิ่มสูงขึ้นประมาณ ห้าหก วันทำการเนี่ยยัง ยังไม่ชัดนะฮะว่าว่าจะเป็นชุดกลับตัวนะครับถ้าจะให้ดีให้ดูชัดกว่านี้เนี่ยผมมองว่าต้องกลับไปยืนเหนือห้าบาทหกสิบให้ได้แล้วค่อย follow ตามครับ
ได้ค่ะ พี่จุ้ยดู ที เอช ให้หน่อยค่ะแนวต้าน
T อะไรนะฮะ
ที เอช
P H P H
T Thailand อ่ะ ทีเอช
T Thailand
ใช่
H ฮ่องกง
ใช่ค่ะ
T H อ่าวันนี้ผมว่าได้ลุ้นนะนะครับได้ลุ้นเอ่อลุ้นให้เขากลับไปยืนเหนือสองบาทหกสิบแปดแล้วค่อย follow ครับ
ค่ะ ได้เลยพี่จุ้ยดูไทยคมให้หน่อยค่ะ
ไทยคมยังถือว่าได้ลุ้นอยู่นะครับผมเอ่อจุด stop ให้ดูที่สิบบาทหกสิบครับ
ค่ะ ต่อไปถามถึง Triple I ค่ะ
Triple I เอ่อสิ่งที่อยากเห็นก็คืออยากให้เขา กลับมาปิดเหนือสิบเอ็ดบาทสิบตังค์ให้ได้ก่อนแล้วค่อย follow ตามซึ่งวันนี้ก็ก็ได้ลุ้นได้ลุ้นครับผม
ได้ลุ้นนะ สั่งไว้ก่อน อ่ะ ต่อไปชโยล่ะคะ
ชัยโย ชัยโยถือว่าตามได้แล้วนะครับเพราะว่าชุดที่ไหลลงมาช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยนะฮะเอ่อไม่หลุดไม่หลุด สิบเอ็ดบาทสามสิบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ตามได้แล้วแล้วก็ให้ดูสอบที่ สิบเอ็ดบาทสามสิบ ครับ
ได้ค่ะ พี่จุ้ยดู บี ซี พี ให้หน่อยค่ะ
บี ซี พี โอ้โหยังไม่ซื้อครับ
นี่ไม่ซื้อนะ
ยังฮะยังฮะ
ได้เลย จี ซี ค่ะ ปตท จี ซี
จี ซี ก็ยังครับผม
ยังนะ โอเค นี่มีค่ะมันปูท้องเสียเหรอคะ <laughs> มันปู
วันปู โอ้โห ต้องต้องดื่มเกลือแร่เยอะแล้วนะฮะ ตอนนี้
ไหลลงไหลลง
จะต้อง อาจจะต้องทานคาร์บอนเพิ่มไปด้วยนะฮะ ยังไหลไม่หยุดเลยตอนนี้ครับผม
หนักเนาะค่ะแล้วแล้วเราต้องยังไงคะถ้าเรามีอยู่อ่ะพี่พี่จุ้ยหรือ
โอ้โหถ้ามีอยู่เนี่ย
ออกไป
คือถ้าสมมุติว่าเรา
อืม
เราซื้อวันสองวันเนี้ย ในมุมผมก็คัดทิ้งไป แต่ถ้าบอกว่าซื้อต้นทุนข้างบนนู้นเลยเนี่ย
ค่ะ
จะมาคัดตอนนี้เนี่ยมันก็ไกลไปหน่อยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรออย่างเดียวเลย
อืม
รอเขากลับมารอบใหม่
อืม
ซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็น
ค่ะ
นะครับ รอซื้อถั่วรอบใหม่นะ ตอนนี้ยัง ก็ต้องรอต่อไปก่อนครับ
ได้ค่ะ อี พี จี ค่ะ
อี พี จี ก็
อืม
อืม อี พี จี ไม่สวยตรงที่หลุด สิบบาทแปดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็ยังไม่ซื้อครับ
ไม่ซื้อนะจ๊ะ ดีแท็กค่ะ
ดีแท็กยังครับผม
ยังนะได้เลย เค ที ซี ล่ะคะ
อ่า ถามได้ถูกตัวมากนะฮะ
เคทีซี
เคที ซีผมมองดูดี ดูดีขึ้น ดูดีขึ้นนะฮะ ก็ถ้าจะเข้าก็เข้าได้นะฮะ แล้วก็ให้ดูสต็อปที่ ห้าสิบหกบาทยี่สิบห้า ครับ
โอเคต่อไป เคอรี่ล่ะคะ
เค อี เอ็กซ์ นะฮะ โอ้ ก็ยังไม่ซื้อครับ ยังไหล ยังไหล ยังไม่รู้เลยว่าจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ
อุ้ยได้เลยค่ะ แล้วถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ เจ ดับเบิลยู ดี
เจ ดับเบิลยู ดี
อืม
เอา อ่ะ ดูภาพ daily
อืม
ภาพ daily เนี่ย ต้องลุ้นให้เขากลับไปยืนเหนือ สิบห้าบาทสามสิบ ซึ่งวันนี้ได้ลุ้น เราเข้ามาพร้อมกับ volume ด้วยวันนี้นะครับก็ถ้าเหนือ
อืม
สิบห้าบาทสามสิบ ค่อย follow ส่วนจุด stop อยู่ที่ สิบสี่บาทห้าสิบ อ่ะ อันนี้คือภาพใน
ค่ะ
time frame daily เดี๋ยวผมขอดูภาพใหญ่อีกหน่อย
ได้ค่ะ
แต่ว่าภาพใหญ่เนี่ยต้องบอกก่อนว่า เขา เขา เขาขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
เขาขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ต้องบอกว่าต้นทุนตรงเนี้ยไม่ ไม่ ไม่ต่ำ ไม่ต่ำนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเข้าเนี่ยก็ต้องเข้าเบาๆน้อยๆนะฮะ อย่าเยอะครับ
ได้เลยขออีกสองตัวนะ มีตัวแรกตัวนี้เลย อี ที ซี
อี ที ซี เอ่อ ก็ยังถือว่าได้ลุ้นอยู่นะฮะสำหรับ อี ที ซี
ได้เลย
สต็อป สองบาทหกสิบแปดครับ
ค่ะสองบาทหกสิบแปดได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราปิดท้ายกันตัวนี้ละกันเนาะเพิ่งเข้ามา ดีเพน
ดีเพน
ใช่ค่ะ ดีเพน
อือหือ
อุ้ย
คือ ดีเพน เนี่ยถ้าดูภาพใน time frame daily นะฮะ เอ่อจุดที่เป็นตัวบ่งชี้ว่า follow ตามเขาได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ต้องต้องกลับไปยืนเหนือ สิบเอ็ดบาทสามสิบ นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นนะตอนนี้เนี่ยก็ก็ก็ยังครับยังครับ
ยังนะคะ ได้ได้อ่ะปิดท้ายให้นุ้ยตัวสุดท้ายจริงๆแล้วกันกุลมีถามหลายท่านเลย กันกุลจ้ะ
สำหรับการกุลนะฮะ
อืม
ล่าสุด ห้าบาทสี่สิบห้า
ค่ะ
คือสำหรับการกุลเนี่ยถ้าเขาจะกลับมาดูดีใหม่อีกครั้งเนี่ยเขาต้องกลับไปยืนเหนือ ห้าบาทหกสิบ ให้ได้ก่อน นะครับเพราะว่าเพราะว่าจุดที่ทำให้เขาดูไม่ค่อยดีแล้วแล้วผมอยากจะนั้นจะแนะนำแนะนำขายออกมาบ้างเนี่ยก็คือตั้งแต่หลุด ห้าบาทห้าสิบห้า ตั้งแต่หลุดชุดนี้เนี่ยชุดนี้หลุดลงมาแสดงว่าเขาเขาทำฐานที่ที่ต่ำลงนะฮะแล้วก็ณตอนนี้ยังเล่นอยู่ในระดับฐานที่ที่ต่ำกว่าฐานก่อนหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่จะเข้าซื้อมันต้องรอให้เขา
อืม
ไปเล่นในฐานด้านบนที่สูงกว่านี้ก็คือต้องต้องยืนเนี่ยห้าบาทหกสิบให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นณตอนนี้ยังไม่ซื้อสำหรับคนที่ไม่มียังไม่ซื้อส่วนสำหรับคนที่มีเนี่ยนะฮะก็แนะนำขายออกมาบ้าง นะฮะลดลดพอร์ตออกมาบ้างครับผม
ได้เลยค่ะสำหรับช่วงนี้ขอบคุณพี่จุ้ยจรณเวทศักดิ์ศรีจากทางด้าน Oscillator Future จำกัดด้วยนะคะ แล้วก็มีคำชมทิ้งท้ายจากพี่พี่น้ำคุณบอกว่าชอบพี่จุ้ยมากๆจริงใจถามตอบชัดเจน ช่วยเหลือนักวินักลงทุนได้ดีมาก
ยินดีครับผมยินดีครับผม
เฮ้ยจบแบบสวยงามมากขอบคุณนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาล่ะ ขอบคุณพี่ๆนักลงทุนด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักโฆษณากันแป๊บหนึ่ง ช่วงหน้าเดี๋ยวมาเจอกันต่อค่ะ